สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการผูกโบว์ง่ายๆอีกแบบนะคะ เป็นยังไงนั้นไปลองผูกด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มัด เอานี้ ขวาทับซ้าย ขึ้นไป ชุบ เสร็จแล้วแบ่งตรงนี้มาด้านนี้ นะคะ ช้าๆแล้ว นี่อ้อมมาด้านหลัง จับจีบ ทับขึ้นไปแล้วก็สอดไปตรงรูนี้ นี่นะคะ ค่อยๆจึ๊บจุ๊บ นั่น ได้แล้วค่ะ สวยเลยเห็นไหม เราก็จัดให้เป็นโบว์สวยๆได้ค่ะ ยังไงค่ะ สวยเลย ผูกให้น้องหมีกันค่ะ ตับตับตับ จุ๊บ ขวาทับซ้าย ขึ้นไป ดึง โอ้ย นี่จุ๊บ อ้อมล่าง จับจีบ นี่ออกมาด้านนี้ ดึง นี่ ได้แล้ว สวยงาม จัดให้เรียบร้อยค่ะ นี่ ผมได้โบแล้วครับช่วยเลย โบจอย จอยจอย ไว้เอ่ยช่วยเอ่ย <laughs> ยังสามารถเอาไปผูกกับตะกร้าสวยๆได้อีกนะคะ ดูงดงาม เข้ากับเทศกาลพอดีเลยค่ะ